เจนว่าตอนนี้ชีวิตเจนก็คือเหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่แบบถ้าไม่ได้เป็นเจนนี่อย่างเงี้ยก็คือครอบครัวที่มีความสุขอะเท่านั้นเองความสุขไปเรื่อยๆ เก็บเกี่ยวความสุขในครอบครัวไปเรื่อยๆก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าอยากอยากให้ ประคองความสุขอย่างเงี้ยไม่ต้องมากไม่ต้องน้อย อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะ สวัสดีค่ะเจนนี่นะคะ ชีวิตช่วงนี้ก็ยุ่งค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกแล้วก็มีงานแต่ว่ากำลังจะมีโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันสองโปรเจกต์ค่ะแต่ก็ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกทีนึงความงาม ความงามโฆษณาสิ่งที่เจนนี่จะทำในอนาคตจริงๆมันก็เป็นอีก step หนึ่งในพอเรามีครอบครัวแล้วเราก็จะแบบเริ่มคิดที่อยากจะแบบว่าทำธุรกิจด้วยอะค่ะ จะเป็นคนที่ ดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กค่ะเพราะฉะนั้น เหมือน เรารู้ตัวอีกทีจำความได้ก็คือทำงานแล้ว <laughs> ค่ะเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบก็คือแบบเราก็ทำงานเข้าวงการมาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เหมือนเหนื่อยแล้วก็ใช้ชีวิตแบบดำเนินมาชีวิตแบบขนานกับการทำงานเล่นละครถ่ายโฆษณาถ่ายแบบอะไรเงี้ยมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นช่วงวัยรุ่นเนี่ยเจนนี่ก็จะไม่มีเลยก็คือขาดหายไปไม่ได้แบบไม่ได้ใช้แบบชีวิตในมหาลัยหรือว่าชีวิตในมัธยมเหมือนกับคนอื่นๆนะคะถามว่ารู้สึกเสียดายไหมไม่อะค่ะเพราะว่ามันก็มันเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายเรา แล้วก็หนึ่งหนึ่งในล้านนะเนอะที่แบบจะมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นเจนนี่ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราแบบคิดถูกอะค่ะที่เลือกที่เลือกกับทางเดินตรงนี้ค่ะ ไม่หมดอะเจนว่าละครมัน อืมมันมีมันมีอะไรได้เยอะอะค่ะคือคนอาจจะคิดว่าเออละครก็คือมันก็เป็นวัฏจักรดีร้ายตบ แล้วก็นางร้ายนางเอกเดี๋ยวนะ จริงๆเขาเลียนแบบมาจากชีวิตจริง ว่า ชีวิตคนเรามันก็มีหลากหลายอารมณ์ทำให้เราโตขึ้น เจนว่าหนึ่งคือ ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นโตขึ้นเราอาจจะรู้สึกว่า อายุตอนนั้นเจนเด็กๆอย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะรู้สึกว่าแบบเออกับเพื่อนในระดับเดียวกันน่ะเราต้องทำงานเราต้องตื่นตีห้าเพื่อที่จะแบบมาทำงานแต่ว่าเพื่อนอาจจะแบบเจ็ดโมงไปเรียนหรืออะไรเงี้ย calm down ใจเย็น จริงๆเป็นคนใจร้อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเจออะไรที่มันแบบ แรงจริงๆหรือว่าเจออะไรที่มันแบบมันมาโดนแบบกระแทกใจอ่ะ เจนจะเป็นคนที่เก็บ แบบเก็บความรู้สึกตัวเองมากๆอะค่ะ จะแบบนับหนึ่งถึงร้อยในในในสมอง แล้วก็ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแบบรอไปสักห้านาทีมันก็จะนิ่งขึ้นนะคะ อาจจะโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เจนน่ะเป็นคนที่คือเจนเกิดอเมริกา แล้วเจนก็แบบพอกลับมาได้แค่ไม่กี่ปีเจนก็มาเป็นดาราแล้วอะซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้อีโหนอีเหน่ไม่ได้แบบว่ามีคนชี้นำหรืออะไรเงี้ย แต่มีแบบแม่ดาค่ะไทยรัฐอะค่ะ พอแม่ดาให้เจนมาเล่นละคร แล้วแม่ดาก็คือเหมือนแม่จริง ๆ ในชีวิตเจนนี่อะเขาสอนให้เจนนี่หลายอย่างเลยค่ะ คือตอนนั้นอะเจนเล่นละครไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วเหมือนเจนก็อยู่ในสังกัดแม่ดาใช่ไหมคะ ให้เจนอะมาเป็นแบบเด็กเสิร์ฟน้ำมาเป็นสวัสดิการมาคอยแบบทำนู่นทำนี่ในกองอะไรเงี้ย เจนตอนนั้นเจนนี่ไม่เข้าใจนะคะ ว่าแบบเออทำไมละครเรื่องนี้เราก็ไม่ได้เล่น แล้วตอนนั้นเจนคืออายุสิบหก ให้เรามาแบบเสิร์ฟน้ำให้เรามาแบบเสิร์ฟข้าวให้เรามาดูแลทำทุกหน้าที่เหมือนเป็นแม่บ้านในกองอะค่ะ คือตอนนั้นไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร วันนี้เจนนี่เข้าใจแล้วว่าเพราะอะไร มันทำให้เราแบบ เรารู้ว่าเรามาจากจุดไหน ให้เรารู้ว่าเราไม่ใช่แค่เป็นนักแสดงอย่างเดียว เรามากองถ่าย เราต้องทำได้ทุกอย่าง ไม่ <laughs> เจนจะแค่รู้สึกว่าเออเราเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด แสดงให้ดีที่สุด เล่นให้ดีที่สุด เล่นให้คนดูมีความสุขที่สุด จนบางทีแบบ เฮ้ยแล้วแล้วเจนมีความสุขหรือเปล่า จนบางทีแบบลืมคิดถึงตัวเองอะค่ะ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์ คือแบบเจนรู้สึกว่าคำนี้มันมันไกลเกินเจนมากอะเจนรู้สึกว่าเจนแค่เป็นนักแสดง แล้วก็มีหน้าที่ที่ที่จะเล่นละครแล้วก็ entertain คนดูแฟนคลับอะไรเงี้ยเท่านั้นเอง มีความสุขกับลูก <laughs> เจนว่าถ้าเกิดใครเป็นแม่ ก็ต้องตอบเหมือนเจนนี่ทุกคน เพราะว่าแบบ มันเป็นอะไรในชีวิตที่มาเติมเต็มเจนนี่มากๆค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามทุกสุข คือเขาแบบมา fulfill ความรู้สึกของเจนนี่ที่เจนนี่ขาดหายไปมานานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราไม่เคยคาดหวังว่ามันจะมันจะดีขนาดเนี้ย ดีจนเรารู้สึกว่าแบบ เออทำไมมัน happy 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 ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย การเลี้ยงลูกนี่มันทำไมมันมีความสุขจัง ซึ่งเจนนี่เนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงลูกเองด้วยนะคะ คือไม่ได้มีพี่เลี้ยง เพราะฉะนั้นช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ดูแลเขาเองเต็มๆอะค่ะ เจนชินแล้ว เจนนี่รู้สึกว่าเจนนี่ชินกับการที่เราเราเราอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็เหมือนกันเราก็เป็นนัก entertain คนหนึ่ง เวลาเราเจอแฟนคลับหรือเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นหน้าที่ของเราอะเราเลือกเส้นทางนี้แล้ว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอะเราก็ต้องรับผิดชอบ แล้วก็ทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเจนเจน happy และเจนก็รู้สึกว่า ดีใจที่เป็นคนที่ถูกเลือกให้มาอยู่ในสปอตไลท์ <laughs> เจนรู้สึกว่านี่มันคือโอกาสในชีวิตอะถ้าเจนไม่ได้มายืนอยู่นี้ เจนก็ไม่รู้ว่าตัวเองแบบจะไปทำอะไรอะแต่พอเรามาอยู่จุดตรงนี้ไล่มาเล่นละคร เจนรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือความสุข รู้สึกเลยอะค่ะ แต่ว่ามันมันคนละแบบอะ คือคือเจนคือเจนก็รักคือรักพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยู่ด้วยกันแบบ as a แบบ family ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ แต่ว่าพอเรามีลูกอะมันก็จะเป็นอีก feel นึงอะ คือแบบเราจะรู้เลยว่าวันเนี้ยเราตายไม่ได้เลย เพราะว่าเราแบบเราต้องมีชีวิตเพื่อเขาอะ คือแบบแต่ก่อนเราก็อาจจะไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเราแบบยังไงหรือว่าอนาคตเราจะยังไงไปไกลขนาดไหนหรืออะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยเจนรู้เลยว่า เจนเจนไม่สามารถเป็นอะไรได้อะเพราะว่าเจนต้องดูแลลูก ก็คือตอนนี้ก็คือเขาคืออันดับหนึ่งในชีวิตเลยค่ะ ทุกอย่างก็ยัง happy family ยังเป็นปกติยังแบบว่าพ่อแม่เลี้ยงลูก entertain ลูกทั้งวันเลยอะ เจนนี่เป็นแม่มิกเป็นพ่ออย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับแบบว่าเขาเองเขาก็มา fulfill ในความแบบทำให้ครอบครัวมันแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแต่แต่ละคนก็ต่างทำหน้าที่ตัวเองต้องทำอ่ะอย่างมิกเขาก็จะเป็นพ่อที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมีหน้าที่ entertain ลูกพาลูกออกกำลังกาย แล้วลูกก็แบบชอบออกกำลังกายมากไงมิกเขาก็จะแบบว่าทำหน้าที่พ่อที่ดีมากอ่ะจนบางทีเจนนี่แบบเออ baby แบบ baby ทำไหมนะแบบแม่เหนื่อยอะไรเงี้ย โดนเบรกตลอด คือ โนล่าแค่มาแตะตัวมิกมาแตะตัวเจนนี่อะลูกจะเป็นแบบไม่โนไม่เอา อันนี้ของโนล่า ห้ามห้ามหอมห้ามกอด อันนี้ของโนล่านี่หม่ามีของโนล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็จะรู้สึกแบบ ภูมิใจ อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนสำคัญของลูก <laughs> แต่พอเรามีลูกนะ เหมือนโลกทั้งใบให้นายคนเดียวอะ เราจะรู้สึกเลยว่าแบบเราไม่มีเวลาให้ใครเลยอะมีเวลาให้แต่ลูกอะไรอย่างเงี้ย ยัง เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ คือไม่ได้เหนื่อยเลยนะ อายุเยอะแล้ว เหนื่อยท้อง คือเราก็จะรู้สึกว่าแบบ มัน มันใช้ energy เยอะ แล้วก็อีกอย่างคือ เหนื่อยกับการที่เลี้ยงน้องเอง <laughs> อยู่กับน้องยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าคนที่แบบมีลูกแล้วเลี้ยงเองอ่ะจะรู้ว่าแบบเออมันมันใช้ energy เยอะอะค่ะ เจนจะบอกว่า no <laughs> เจนว่าเจนอาจจะได้มาจากลูกนะ คือพอเรามีความสุขมากๆอ่ะ แล้วมันสุขล้นอ่ะ เจนนี่ความรู้สึกนั้นอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ สุขล้นจนแบบมันได้รับมาจากลูกสาวอ่ะ ตื่นมาแล้วก็แบบ จับมามีกอดมามีแล้วเราก็มีความสุขกับเรายิ้มกับเขาแบบตลอดเวลา คือเจนว่าอะไรที่มันออกมาจากความรู้สึกข้างในอ่ะ มันจะออกมาจากแบบหน้าเราอ่ะ เราว่าเราแบบ happy เรามีความสุขขนาดไหนอะค่ะ นี่มันคือชีวิตที่ดีมาก เออแล้วมันก็ happy มากจนทำให้เราแบบ happy มีความสุขจนเด็กไปเลยมั้ง ออกกำลังกายค่ะ คือเจนเนี่ยชอบออกกำลังกายมาก กลายเป็นชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว ตื่นมาเป็นรูทีนเลยนะ แปดโมงออกกำลังกาย เสร็จประมาณ สิบโมง กินข้าว แล้วก็ช่วงบ่ายๆลูกก็จะงีบ แม่ก็จะงีบด้วย ไปพร้อมลูก ก็แล้วก็เป็นคนนอนเร็ว สองทุ่มเนี่ยก็จะเข้านอนกันแล้ว แล้วก็ตื่นเร็ว ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย นี่คือ นี่คือ นี่คือชีวิตประจำวันค่ะ อาจจะด้วยออกกำลังกายกินน้ำเยอะนอนเร็ว หายไปสี่ปี <laughs> ก็ สนุกค่ะ ชอบแล้วก็มีความสุขกับการทำงานมาก เป็นครั้งแรกที่ที่น้องกราฟเนี่ยมาช่องสามแล้วมาเล่นละคร เป็นละครช่วงแบบ prime time เลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เจนเนี่ยได้มาเจอกับน้องด้วยสำหรับเจนแล้วเนื้อเรื่องมันมันเป็นอะไรที่น่าติดตามอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นแบบ comedy โรแมนติก แล้วก็ มันจะมีกิมมิคอยู่ในทุกๆตอนของการ on air เพราะฉะนั้น มันน่ารักอะเจนว่าถ้าเกิดว่าคนดูดูดูก็จะเพลินอะเป็นละครที่แบบมีทุกอย่าง แล้วก็มีฉากที่อลังการเยอะด้วย มีฉากโชว์เยอะตามตามคอนเซ็ปต์พี่ไก่วรายุฑค่ะ <laughs> น้องน่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่เก่งนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกพรสวรรค์ คืออย่างเจนอย่างเงี้ย เจนเข้ามาในวงการเจนยังเดือดเดือดด่าๆเลยนะ ตอนที่อยู่เท่าน้องอ่ะ เล่นไม่เป็นเล่นเป็นก้อนหินน้องอ่ะ ยังแบบ เก่งกว่าเจนอ่ะ แล้วก็ หลายๆหลายๆอย่างคือน้องแบบ born to be a star เจนก็จะ เจนก็จะบอกน้องตลอดเวลาว่าแบบ ก็คือเราต้องแบบ ไม่เกรงเราอ่ะ เจนก็จะคอยแบบ เหมือนกับอธิบายในบทด้วย แล้วก็ช่วยน้องบิวด้วย แล้วก็เป็นกันเองกับน้องด้วย คือเราก็ต้องแบบไปสนิทกับน้องด้วยเพื่อให้น้องแบบ ไม่ไม่ไม่เกรงกับเจนอะไรเงี้ย